ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงก็จริงๆก็น่าแปลกเนาะการสอบทุกสนามสอบแปลว่ามันต้องไปเรียนเรื่องที่เรียนมาซ้ำๆอ่ะแต่เรื่องที่เรียนมาซ้ำๆแต่ละระดับชั้นเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่ายังจะไม่เข้าหัวสักทีดังนั้นเนี่ยในวันนี้เราจะมาเข้าหัวกันให้ได้เลยให้ทุกคนเนี่ยพุ่งเป้าไปหาหลักธรรมที่จะนำไปสู่การเขาเรียกว่าอะไรจะนำไปสู่การนิพพานอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือหมายความว่าเป็นหลักธรรมกลุ่มที่เราควรปฏิบัติเราเรียกว่าหลักธรรมกลุ่มมรรคให้ไปหาหลักธรรมกลุ่มนี้ก่อนนะมรรคเนี่ยทุกคนแปลว่า way แปลว่า way แปลว่าวิถีทางอะไรเงี้ยนะหรือ path อะไรเงี้ยคือเป็นทางเดินไปสู่การนิพพานนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยมรรคเนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นคำกว้างๆที่จะมีหลักธรรมย่อยๆมาจัดกลุ่มไว้อยู่อยู่ในมรรคเนี่ยนะมันก็คือหลักธรรมที่เราควรเนี่ย ควรจะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะควรจะต้องทำควรจะต้องเจริญควรจะต้องทำควรจะต้องทำให้มันเติบโตหรือมันมีขึ้นมาในตัวเราให้มัน growth ภาษาอังกฤษคือ growth นะให้มัน growth ขึ้นมาเนี่ยยังตัวของเราให้มันงอกงามงอกเงยขึ้นมายังตัวของเราอย่างนี้เป็นต้นเธอต้องเตรียมตัวกลุ่มนี้ก่อนเลยอะเข้าใจปะ คือถ้าเกิดว่าเธอไปเตรียมตัวอ่านหลักธรรมโดยการเริ่มต้นจากกลุ่มทุกข์ มันก็จะเสียเวลาไปพักหนึ่งอ่ะเพราะว่ากลุ่มทุกข์นั้นเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่ให้ให้ความสำคัญรองลงไปอ่ะคือในคือเราต้องจัดอันดับความสำคัญเข้าใจปะและในความสำคัญเนี้ยมักต้องสำคัญที่สุด ไม่ได้บอกว่าทุกข์ไม่สำคัญนะแต่หมายความว่าถ้าเกิดเรามัวแต่ไปอ่านทุกข์อะไรเงี้ยเราก็เราก็จะทุกข์ไปด้วย <laughs> แบบทุกข์ไปเลยแล้วเราก็จะแบบว่าพอถึงมรรคที่สำคัญจริงๆเราก็จะเหนื่อยไงครูบอกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า prioritize นะก็คือหมายความว่าการที่เราต้องจัดลำดับความสำคัญน่ะเราต้องทำอะไรก่อนไม่ใช่อยู่ดีก็ทำเรียงกันไปตามที่เขายื่นมาให้อ่ะมันไม่ได้นะ